หน่วยงานไม่พอฮะฮัลโหลหน่วยงานไม่พอฮะ โอ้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 
พี่ชายนายเจล ขับที่อยู่ได้ ขับใจอยู่ยาก ขับซีอบอุ่นมาก หายากแต่อยากได้ ขับที่อยู่ได้ ขับใจอยู่ยาก ขับซีอบอุ่นมาก หายากแต่อยากได้ โอ้ก็นึกว่าเธอมีใจที่ไหนได้เธอดันมีผัว ไอผมก็นั่งช้ำใจที่วัดรางบัว มาจากเพชรเกษมพวกผมมันมีตัวไอ้หนูท่อแบบมึงกูไม่รับเข้าเซ็กซี่ด็อกสมโนครัว ตอนนี้กูวุ่นวายอยู่ไม่มีเวลามาคุยกับมึงชีวิตกู on tour โอ้ baby หุ่น เอ็กซ์ ดีทำผมไม่อยากคั่ว ผมคงต้องดูดนมคุณเพราะผมแพ้นมวัวคงต้องดูดนมคุณเพราะผมแพ้นมวัวที่อยู่ได้ ขับใจอยู่ยาก ขับซีอบอุ่นมาก หายากแต่อยากได้ ขับที่อยู่ได้ ขับใจอยู่ยาก ขับซีอบอุ่นมาก หายากแต่อยากได้
เขาบอกครับซีนะมาอบอุ่นและมันแน่นปักหายากพวกผมอยากได้พวกผมก็ไม่ได้ทะลึ่งไม่ได้หมกมุ่นแต่ถ้าเธอเอาตัวมาลงทุนผมก็จัดให้กูไม่ขอโทษผัวเธอหรอกที่กูทับที่เธอบอกครับใจมันอยู่ยากมากกว่าครับที่เธอบอกโชคดีที่เจอกูเหมือนเธอ lucky พวกกูซดเธอสะสะบัดเหมือนกับผัดเมเย่อยู่ในคลับที่เราเต้นพวกผมเห็นกันแต่ครับซี ตัวเล็กนมใหญ่ตัวกระดกมือเธอยกลี สาวสวยๆนะเวลาอยู่ด้วยกันโคตรจะเซ็กซี่ บอกไปแล้วว่าขับใจมันอยู่ยากมากกว่าขับที่
จัดไปน้องชาย ขับที่อยู่ได้ ขับใจอยู่ยาก ขับซีอบอุ่นมาก หายากแต่อยากได้ ขับที่อยู่ได้ ขับใจอยู่ยาก ขับซีอบอุ่นมาก หายากแต่อยากได้
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบอ้าวเดี๋ยวปรากฏให้มิดต้องไม่สักนางแบบฮ่าฮ่า โซโหนิลันโทอยู่ในโซโหเฮาชีวิตกูสร้างเองอย่างกับโลโยเฮาปิ๊กตึกแบงค์พันอย่างกับฟาร์มเฮา ทำพ่องตายไม่ต้องไปขอเงินพ่อออกไปเที่ยวเราสเปนเงินกระจาย Take a big sip กูใช้มิกกูไม่ซิปทีละนิดกูทริปเอาตายถ้า your bitch suck me dick let me play with the click chest to chest I don't fuck with six nine และพวกกู big dog ไม่ใช่มากระปุกปิ๊กมันก็พิทบู Mister Worldwide
ขับที่อยู่ได้
Fuck up bitch.
ขับใจอยู่ยาก